อันยองยอง สวัสดีนะคะทุกคน ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับคลิปแปลสกิลนะคะ สกิลนี้ใหม่ที่เข้ามาในเซิร์ฟ OnmyojiGlobal ของเรานั่นเองนะคะ รอบนี้มากับระดับใหม่นั่นเองนะคะ กับระดับ UR นั่นเองค่ะ เรามีอะไร เรามี SSN มี N ใช่ไหมมี R SR SSR SP แล้วตอนนี้ก็เป็น UR นะคะ คนที่ได้เจิมระดับนี้ตัวแรกก็คือโยโตฮิเมะนั่นเองนะคะSSR ก็ตัวแรกว่า SP นางไม่ใช่ตัวแรกเนาะแต่ว่าเป็น gen แรกๆละกันUR นางก็เป็นตัวแรกนะคะสำหรับโยโตฮิเมะ Scarlet Knight นะคะ นักฆ่าสาวจากโลกอนาคตนะคะสายลับสาวนะชาชุดแดง คือใส่ชุดอย่างนี้ไปทำภารกิจสายลับหรอก็งงเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าระดับ UR นั้นสกิลมันจะแตกต่างกับระดับอื่นไหม ก็บอกเลยว่าก็ไม่ได้ต่างมากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าโยโตก็คือโยโตอยู่วันยังค่ำนั่นเองนะคะไปดูกันเลยดีกว่ากับสายลับสาวชุดแดงไหนนะคะ UR Yoto Hime นะคะ Scarlet Knight นั่นเองนะคะหมายเหตุรายละเอียดดังต่อไปนี้คือสกิลที่อัพเลเวลสูงสุดแล้วนั่นเองนะคะ ขอบคุณภาพจาก onmyoji.fandom.com ด้วยนะคะ มาดูที่ status กันดีกว่านะคะทุกคน ก็ดูที่เวล 40 เนาะระดับ UR ก็ไม่ได้ต่างจากระดับอื่นนะ ก็พลังโจมตีอยู่ในระดับ S นะคะ 3,270 หน่วย เลือดก็ B นะคะ 15,996 หน่วย ป้องกันอยู่ที่ Double S นะคะหรอ 375 หน่วยนะคะมันน่าจะไม่ S นี่น่าจะเขียนผิดนะคะ แล้วก็ความเร็วอยู่ที่ S นะคะ116 หน่วยนะคะ แล้วก็ cri rate อยู่ที่ 12% นะคะ แล้วก็ cri dam 150 นั่นเองนะคะประมาณนี้เนาะอาจจะไปดูอย่างอื่นแล้วดู ATK ความเร็ว crit rate ก็พอนะคะ ก็ประมาณนี้คิวโจมตีนะคะที่ 1 นั่นเองนะคะ โจมตีปกติ ก็ไม่มีอะไรนะคะศูนย์ไฟศูนย์ cooldown โจมตีปกติ 1 ครั้งนะคะ สร้างความเสียหาย 125% ของพลังโจมตีค่ะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ เหมือนเดิมขนาดเป็น UR นะเนี่ย สกิลที่ 2 นะคะ กับสกิลประเภท mark แล้วก็กดใช้ได้นะคะศูนย์ไฟศูนย์ cooldown นั่นเองนะคะ เป็น Exclusive Skill ด้วยนะคะ แสดงผลเพียงตัวเดียวหากมี UR Yoto Hime มากกว่า 1 ตัวบนสนามนั่นเองนะคะเมื่อเริ่มการต่อสู้นะคะทำการ mark เครื่องหมายนะ ใส่ศัตรูที่มีความเร็ว สูงที่สุดนะคะ1ตัวโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ แล้วก็ตอนกดใช้นะเลือกเป้าหมาย1ตัวนะคะจะทำการมาเครื่องหมายใส่ตัวนั้นนั่นเองนะ แล้วก็ในขณะที่เครื่องหมายอยู่บนสนามนะความเสียหายที่เกิดขึ้นจะถือว่าเป็นความเสียหายแบบแยกตัวนะคะ แล้วก็เมื่อเป้าหมายที่ติดเครื่องหมาย มีเลือดต่ำกว่า 90% เธอก็จะได้รับความเร็วเพิ่มขึ้นนะคะ60หน่วยแล้วก็เมื่อเป้าหมายที่ติดเครื่องหมายนี้นะคะมีเลือดต่ำกว่า 60% นะคะเอฟเฟกต์ลดความเสียหายและโอกาสป้องกัน debuff สถานะควบคุมนะคะจากสกิลลิงก์นะจะเพิ่มขึ้นอีก2เท่านั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็น เครื่องหมายพิเศษสำหรับตัวเองเนาะเป็น feel แบบหมายหัวอะไรอย่างเงี้ย ก็แปะๆไปแล้วก็จะได้ buff นู่นนี่นั่นขึ้นมานะคะที่เด็ดก็อยู่ที่เรื่องของ การเพิ่มผล2เท่าจาก passive นะคะเมื่อเลือดต่ำกว่า60อันนี้ดีมากนะทุกคน ก็คือเราก็จะกัน damage เยอะแล้วก็โอกาสที่เราจะติดทางควบคุมก็จะเยอะขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ ก็เป็น skill ที่ดีนะคะแต่ก็ไม่ค่อยใช้ เท่าไหร่อยู่เสียดายนะเครื่องหมายอ่ะเวลาตัวที่มีมันตายใช่ไหมมันก็หายไปพร้อมกับเครื่องหมายนั่นแหละ มันไม่ปักใหม่นะเสียดายคือเราต้องมากดอีกมันก็จะเสีย turn นะคะเป็น skill ที่แบบว่ามาดูในส่วนของ skill 3นะคะเป็นประเภทโจมตีนะคะ3ลูกไฟเนาะ cooldown 0นั่นเองนะคะกดใช้ก็เลือกศัตรู1ตัวนะคะทำการโจมตี6ครั้งสร้างความเสียหาย 60% ของการโจมตีในแต่ละครั้งในขณะที่มีเครื่องหมายนะคะอยู่บนสนามจะโจมตีเป้าหมายที่มีเครื่องหมายนี้ด้วยนะคะเพิ่มเติมอีก6ครั้งโดยตัวคูณจากความเสียหายจะลดลง 50% นั่นเองนะคะ สำหรับชิกิมิศัตรูแต่ละตัวที่ถูกกำจัดนะคะยกเว้นสิ่งอัญเชิญจะเพิ่มตัวคูณความเสียหายขึ้น 10% นะคะสูงสุด 50% และเมื่อใดก็ตามที่ชิกิมิถูกกำจัดยกเว้นสิ่งอัญเชิญนะคะจะใช้ skill นี้ใส่ศัตรูที่มีเลือดต่ำที่สุด อัตโนมัตินะคะโดยไม่เสียลูกไฟนะสูงสุด1ครั้งต่อ1 turn นะก่อนจะเริ่ม turn ใหม่ของ SSR Yoto Hime นั่นเองนะคะ ก็เป็น skill เป้าเดี่ยว6ฮิตนะคะ เหมือนเดิมโยโตฮิเมะร่างไหนก็เป้าเดี่ยวนะคะหลายฮิตแต่นี่คือโดนลดปะ แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเราเล็งตัวที่มีเครื่องหมายมันจะกลายเป็น12หรือเปล่าแต่ว่า6ฮิตหลังนี่มันจะเบานะคะแต่ skill นี้สามารถทำได้2เป้านะคือเราไปตีตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวที่มีเครื่องหมายอ่ะ ตัวที่เราเล็งก็จะโดนแล้วตัวที่มีเครื่องหมายก็จะโดนด้วยนะคะแต่ก็ มันก็จะกลายเป็น skill ประมาณแอบ2เป้าเบาๆได้นะคะ skill พิเศษนะคะ skill ลิงนะคะสำหรับตัวละคร UR นะคะก็เหมือน feel skill เพิ่มมาอีกหนึ่งเนาะเป็นประเภทลิงนะคะก็เป็นติดตัวด้วยนะคะแสดงผลแล้วก็ ลูกไฟ0นะคะ cooldown 0 ความสามารถก็คือความเสียหายที่ได้รับจะลดลง 40% นะคะ ตลอดเวลาแล้วก็หากไม่ได้อยู่ในสถานะที่ไม่สามารถขยับได้นะคะ จะมีโอกาส 50% ที่จะป้องกัน สถานะควบคุมนะคะ เมื่อความสามารถนี้ทำงานนะคะ ก็จะโจมตีสวมกัดได้ 1 ครั้งต่อ 1 turn นะ ไปถึง 1 action ของศัตรูอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราโดน damage ใช่ไหมมันก็จะวิ่งไปฟันนะคะเพราะว่าเราแสดงผลการลดความเสียหายไงมันก็ประมาณนี้นะคะลดนะ โดนอะไรก็วิ่งไปฟันหมดนะคะ แต่แค่1ครั้งก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะคะ แต่ข้อดีคือมันจะไปลิงก์กับไอตัวของ skill 2เนาะที่บอกว่าถ้าตัวที่มีเครื่องหมายเลือดต่ำกว่า 60 ตรงนี้มันก็จะลดความเสียหายได้ 80% นะ แล้วก็เราก็จะต้าน debuff 500% นะคะ แต่ก็ไม่ได้ต้านจะได้ไม่ต้านน้ำแข็งของไอ AP ยูกิอะ ชั่วมากนะ เดี๋ยวเราอาจจะไม่ติดก็ได้นะคะ มาดูความพิเศษนะคะสำหรับการ link switch นะ skill นี้มีผลเฉพาะกับชิเกมิที่เชื่อมโยงกันในระดับอื่นเท่านั้น ก็คือร่าง SSR SP นะคะ คือมันสามารถกดลิงก์ร่างเก่าๆได้นะคะ skill นี้ แล้วก็สามารถใช้ได้เมื่อชิเกมิศัตรูถูกกำจัดนะคะ ยกเว้นสิ่งอัญเชิญเนาะ สามารถกดสลับเปลี่ยนตัวไปเป็น UR Yoto Hime ที่เชื่อมโยงกันอยู่ได้นะคะ เมื่อเข้าสู่สนามก็จะได้รับ turn ใหม่เพิ่ม1 turn แล้วก็เพิ่มความเสียหาย critical 100% และจะทำให้ศัตรูที่มีเลือดต่ำที่สุดติดเครื่องหมายทันทีนะคะก็เหมือนว่าถ้าเราเล่นร่าง SSR SP ใช่ไหม เวลาเราฆ่าได้เนี่ยเราก็สามารถกด skill link แล้วก็จะเปลี่ยนร่างมาเป็นโยโตฮิเมะได้ turn แล้วก็ฟันต่ออะไรประมาณนี้นะคะ แต่ โยโตฮิเมะร่าง SSR SP ก็คือ <laughs> ความบูดปะใครจะเอามาเล่นพูดนะ ก็เหนื่อยนะคะ skill link ฉันว่าถ้า UR มีความลิงก์แบบเนี้ย ถ้าไปอยู่กับตัวที่แบบว่าร่างเก่าๆเก่งอะแล้วเราสามารถกดมาเป็นอีกร่าง UR ได้ อันนี้จะดีเลิศ เจ๋งอยู่นะ ถ้ามันเป็น concept แบบนี้อะนะ มาดูในส่วนของนะคะ keyword ประจำตัวของ UR Yoto Hime กันดีกว่านะคะ อย่างแรกเลยก็คือเครื่องหมายนะคะ สามารถมีได้ สูงสุดแค่1ตัวบนสนามฝั่งตรงข้ามเท่านั้น คือถ้าเราปักอีกตัวก็จะกลายเป็นการย้ายแทนนะคะ ก็มีได้แค่ตัวเดียวนะ แล้วก็เมื่อถูก UR Yoto Hime โจมตีนะคะ จะโจมตีไม่สนพลังป้องกัน 50% ด้วยนะคะ ถือว่าเลิศเลย แล้วก็หลังจบ turn ของตัวที่มีเครื่องหมายนี้นะคะ UR Yoto Hime ก็จะได้รับการเร่ง turn ขึ้น 30% นะคะ สูงสุด 1 ครั้งต่อ turn ก่อนจะเริ่ม turn ใหม่ของ UR Yoto Hime นั่นเองนะคะ ก็สามารถบิวเป็นสาย speed ได้นะ จากผล passive ตรงนี้นะคะ ก็ถ้าตัวเร็วเขาออก action เสร็จเราก็สามารถสวนขึ้นมาได้นะคะสวนขึ้นมาทำอะไร ก็จะมีเรื่องของการมิตมะพูดอรุณนะดัน turn ก็ดันกลับได้อะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าเป็นเทคนิค ลดอยู่ แล้วก็ความเสียหายแบบแยกตัวนะคะ สามารถมีศัตรูเป้าหมายที่อยู่ภายใต้สถานะนี้นะคะ ได้แค่มากสุด1ตัวเท่านั้นนะคะ ไม่ถูกเรียกโดยพันธมิตรได้ แล้วก็ความเสียหายที่ได้รับจะไม่ถูกแบ่งปันหรือถ่ายโอนไปยังที่อื่นนะคะ ด้วยความสามารถได้นะคะ อาทิเช่นนะคะ skill 3ของยาย ฮาคุโร่ปะ ฮาคุโซสุไม่ใช่อันนี้มันเป็นหอยไหม อะไรไม่รู้สักอย่างนี่แหละนะคะ แล้วก็ รวมไปถึงมิตามะเทคอนนะ ที่มันโดดมารับ damage นะเขาเรียกว่าโซเอกันในภาษาอังกฤษ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สถานะควบคุมเนาะ ต่างๆในเกมก็จะมีแค่นี้นะคะ ที่ passive link สามารถกันได้ละมั้ง โอเค นี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ของทั้งตัว UR Yoto Hime นะคะ ระหว่างไปก็มี recap เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ตามนั้นแหละนะ เป็นตัวที่ damage เป้าเดี่ยวนะคะ ก็สามารถส่องเป้าได้นะคะ เล่น build damage ได้ บิวสายเร็วป่วนได้ แล้วก็ข้อเสียอย่างหลักก็คือตัวที่เรา mark อ่ะ เวลามันตายใช่ไหม mark มันหายไปพร้อมกัน หายไปพร้อมกัน ข้อเสียคืออะไร เราก็จะไม่ได้ผลของการ ที่เราได้จากถ้าตัวที่มี mark เลือดน้อยเราจะได้เร็วใช่ไหม อันนี้ก็ไม่มี ถ้าตัวที่เลือด mark เลือดน้อย เราจะได้ลด ความเสียหาย2เท่า ก็ไม่มี มันก็จะหายตามไปด้วยนะคะ แล้วเราก็ต้องมาปักใหม่นะคะ ข้อเสียอยู่ตรงนี้จริงๆมันควรจะย้าย เวลาตัวที่โดนแบบมียาตายแล้วก็ย้ายไปให้ตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นตัวที่ดูค่อนข้างเก่งมากนะคะ แต่ข้อเสียมันก็เยอะนะ แต่แค่นี้ก็เก่งแล้วหรอ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ สมมุติว่าถ้าเราจะเอาไปเป็นตัว damage ปิดใช่ไหมถ้าเราตัว damage หลักเราปาดไม่ตายใช่ไหม แล้วตัวมันจะไปฟัน เพราะว่าถ้าตัวที่มีเครื่องหมาย mark เลือดน้อยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะวิ่งไปฟันให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าตายก็จะวิ่งไปฟันอีก แต่ถ้าไม่ตายมันจะไม่ฟันปะ จำไม่ได้เหมือนกัน ก็นั่นแหละทุกคนเลยข้อเสียนะค่อนข้างเยอะ เป็น damage ตัวเดียวก็ ไม่ได้แรงขนาดนั้นฉันว่าไปใช้พี่สาวนางดีกว่าอย่างยูกิโกเซนแรงสุด ได้ทั้ง damage เดี่ยวและ damage หมู่นะคะอีกอย่างก็คือแพ้ อะไรนะ ตัวไอ้ ซุคุโยมิอ่ะที่มันปัก ปลาหมึกแล้วมันจะ กัน damage เป้าเดี่ยว 70% ก็เหนื่อย <laughs> นี่ก็คือโดนนะคะ โดนเหมือนกันตอนวันศุกร์ที่ไปเล่นมาก็มีคน draft มาใส่กัน ก็ถือว่าค่อนข้างแก้ได้ตรงจุดนะคะ 70% ติดดีมากเลยอีเสาพระจันทร์นั่นน่ะช่วยจริงๆเนี่ย แต่ว่าถ้าเราไปเล่นยูกิโอเซนอย่างน้อยมันก็มี damage หมู่3ฮิตให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแรงด้วยนะ มันก็พอกันซุคุโยมิได้บ้างนะคะ ฉันว่ายังไม่ค่อยผ่านเกณฑ์ประเมินเท่าไหร่สำหรับตัวระดับ UR นะคะ มันยังดูไม่เหมือน UR มันยังไม่ Impact ขนาดนั้นนะคะ ก็เป็นตัวโดนแม่จีนด่าด้วยนะคะ มันจะมาทำอะไรนะ limited เขาบอกว่าเกมเขาบอกว่า ตัว UR เนี่ยจะพยายามทำให้มาแค่ปีละ2ตัวให้มัน feel แบบตัว rare ให้หายคิดถึงอะไรอย่างนี้นะคะ บางทีก็โดนด่าก็เลยแบบไม่หายากละทุกคนสามารถเข้าถึงได้อะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยแบบทำให้ทุกคนหาได้แต่ปกติจะเป็นตัวคล้ายๆแบบ limited อะไรอย่างเงี้ย ใครมาช่วงนั้นก็จะได้หลังจากนั้นก็จะไม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้ นี่คือเหตุผลว่า skill มันเลยอ่อมๆหรือเปล่านะ ก็ไม่แน่ใจนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ คิดว่าน่าจะครบถ้วนสำหรับ สกิล UR Yoto Hime นะคะ ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจคอนเซ็ปต์คร่าวๆของตัวนี้ละกันเนาะอาจจะไม่ได้เป๊ะมากนะคะ แต่ก็การทำงานมันก็จะประมาณนี้นะ โอเคนะคะ ก็ถ้ามีผิดพลาดตรงไหนขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ตัวหน้าก็คืออะไร SP น้องปงปงเหรอเดี๋ยวรอดูว่า skill จะเป็นยังไงนะคะ ตัวฮิวเนาะตัวนั้น โอเค ไปละ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ 안녕ค่ะทุกคน
新しいミッションね。準備は万端よ。